ป๊าปาปาวีวีจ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 ีไหนวีจีนั่งตรงไหนไอ้ที่หมีด้วยเหรอที่หมีที่หมีไหนที่หมีมานอนด้วยอยู่ที่หมีมานอนด้วยสิคะ จีจีนอนไหนโอ้นอนนี่ลูกบอลนี่ของใครคะอันนี้เรียกว่าอะไรคะลูก <c oughs> เรียกว่าอะไรคะบอลไอเรียสี่บอลบอลโอ้ยเอาลงมาค่ะลูกไม่เรียบร้อยทำไม่ดี เย็นไหมคะเย็นไหมห้องนี้เย็นไหมคะเย well ็นไหมคะอืมสบายใช่ไหมคะนี่นีน